เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 40 หน้า 310 ถึง 322 เรื่องกุมภโฆสกะ ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเวฬุวัน ทรงปรารภเศรษฐีชื่อกุมภโฆสกะ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อุฏฐานวโต เป็นต้น กุมภโฆสกะกลัวตายหนีไปอยู่ภูเขา ความพิสดารว่าในนครราชคฤห์อหิวาตกโรคเกิดขึ้นในเรือนของราชคหเศรษฐี เมื่ออหิวาตกโรคนั้นเกิดขึ้นแล้ว สัตว์เดรัจฉานตั้งต้นแต่แมลงวันจนถึงโคย่อมตายก่อน ถัดนั้นมาก็ทาสและกรรมกร ภายหลังเขาทั้งหมดก็คือเจ้าของเรือน เพราะฉะนั้นโรคนั้นจึงจับเศรษฐีและภริยาภายหลังเขาทั้งหมด สองสามีภริยานั้นถูกโรคต้องแล้วแลดูบุตรซึ่งยืนอยู่ณที่ใกล้ มีในตาทั้งสองนองด้วยน้ำตา พูดกับบุตรว่า พ่อเอ๋ย เขาว่าเมื่อโรคชนิดนี้เกิดขึ้น ชนทั้งหลายพังฝาเรือนหนีไปย่อมได้ชีวิต ตัวเจ้าไม่ต้องห่วงใยเราทั้งสอง พึงหนีไปเสียโดยด่วน มีชีวิตอยู่จึงกลับมาอีก พึงขุดเอาทรัพย์40 โกฏที่เราทั้งสองฝังเก็บไว้ในที่โน้นขึ้นเลี้ยงชีวิต เขาฟังคำของมารดาและบิดานั้นแล้ว ร้องไห้ไหว้มารดาบิดา กลัวต่อภัยคือความตาย ทำลายฝาเรือนหนีไปสู่ชัดแห่งภูเขา อยู่ในที่นั้นสิ้น12 ปีแล้ว จึงกลับมายังที่อยู่ของมารดาบิดา เขากลับมาบ้านเดิมไม่มีใครจำได้ ครั้งนั้นใครๆจำเขาไม่ได้ เพราะความที่ไปในการยังเป็นเด็ก กลับมาในการมีผมและหนวดขึ้นรุงรัง เขาไปสู่ที่ฝังทรัพย์ ด้วยสามารถแห่งเครื่องหมายอันมารดาและบิดาให้ไว้ ทราบความที่ทรัพย์ไม่เสียหาย จึงคิดว่า ใครๆย่อมจำเราไม่ได้ ถ้าเราจักขุดทรัพย์ขึ้นใช้สอย ชนทั้งหลายพึงคิดว่า คนเข็นใจผู้หนึ่งขุดทรัพย์ขึ้นแล้ว พึงจับเราแล้วเบียดเบียน ถ้ากระไรเราพึงทำการรับจ้างเป็นอยู่ ทีนั้นเขานุ่งผ้าเก่าผืนหนึ่งเที่ยวถามว่า ใครๆมีความต้องการด้วยคนรับจ้างมีอยู่หรือ ไปถึงถนนอันเป็นที่อยู่ของคนผู้จ้างแล้ว กุมภโฆสกะรับจ้างทำงาน ขณะนั้นพวกผู้จ้างเห็นเขาแล้วกล่าวว่า ถ้าเจ้าจักทำการงานของพวกเราได้สักอย่างหนึ่งไซ พวกเราจักให้ค่าจ้างสำหรับซื้อพัด เขาถามว่าชื่อว่าการงานอะไรที่พวกท่านจักให้ทำพวกผู้จ้างตอบว่าการงานคือการปลุกและการตักเตือนถ้าเจ้าอาจทำได้ไซเจ้าจงลุกขึ้นแต่เช้าตรู่เที่ยวบอกว่าพ่อทั้งหลายท่านทั้งหลายจงลุกขึ้นจงตระเตรียมเกวียนทั้งหลายจงเทียมโคผู้ในเวลาที่สัตว์พาหนะต่างๆมีช้างและม้าเป็นต้นไปเพื่อต้องการกินหญ้าแม่ทั้งหลายแม้พวกท่านจงลุกขึ้นต้มยาคูหุงพัดเขารับว่าได้จ้ะลำดับนั้นพวกผู้จ้างได้ให้เรือนหลังหนึ่งแก่เขาเพื่อประโยชน์แก่การอยู่ณที่ใกล้เขาได้การงานนั้นทุกวัน พระเจ้าพิมพิสารทรงทราบฐานะของกุมภโฆสกะ อยู่มาวันหนึ่งพระราชาทรงพระนามว่าพิมพิสารได้ทรงสดับเสียงของเขาแล้วก็ท้าวเธอได้เป็นผู้ทรงทราบเสียงร้องของสัตว์ทั้งปวงเพราะฉะนั้นจึงตรัสว่านั่นเป็นเสียงของคนผู้มีทรัพย์มากขณะนั้นนางสนมของท้าวเธอคนหนึ่งยืนเฝ้าอยู่ณที่ใกล้คิดว่าในหลวงจักไม่ตรัสเหลวเหลวไหลไหลเราควรรู้จักชายนี้จึงส่งชายผู้หนึ่งไปสืบด้วยคำว่าไปเถิดพ่อท่านจงทราบบุรุษนั่นแล้วกลับมาเขารีบไปพบกุมภโฆสกะนั้นแล้วก็กลับมาบอกว่านั้นเป็นมนุษย์กำพร้าคนหนึ่งซึ่งทำการรับจ้างของชนผู้จ้างทั้งหลายพระราชาทรงสดับถ้อยคำของบุรุษนั้นแล้วก็ทรงดุษณีภาพหมายถึงนิ่งเฉยในวันที่สองก็ดีในวันที่สามก็ดีครั้นทรงสดับเสียงของกุมภโฆสกะนั้นแล้วก็ตรัสอย่างนั้นเหมือนกัน นางสนมรับอาสาพระเจ้าพิมพิสารนางสนมแม้นั้นก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันส่งบุรุษไปหลายครั้งเมื่อเขาบอกว่าเป็นมนุษย์กำพร้าจึงคิดว่าในหลวงแม้ทรงสดับคำว่านั่นมนุษย์กำพร้าก็ไม่ทรงเชื่อตรัสย้ำอยู่ว่านั่นเสียงบุรุษผู้มีทรัพย์มากในข้อนี้ต้องมีเหตุควรที่เราจักรู้ชายนั้นตามความจริงนางสนมนั้นจึงกราบทูลพระราชาว่าข้าแต่สมมุติเทพข้าพระบาทเมื่อได้ทรัพย์1,000จักพาธิดาไปออกอุบายให้ทรัพย์นั่นเข้าสู่ราชสกุลจงได้พระราชารับสั่งให้พระราชทานทรัพย์1,000แก่นางแล้วนางรับพระราชทานทรัพย์นั้นแล้วให้ธิดานุ่งผ้าค่อนข้างเก่าผืนหนึ่งออกจากพระราชมณเฑียรพร้อมกับธิดานั้นเป็นดุจคนเดินทางไปสู่ถนนอันเป็นที่อยู่คนรับจ้างเข้าไปสู่เรือนหลังหนึ่งพูดว่าแม่จ๋าฉันทั้งสองเดินทางมาเหน็ดเหนื่อยจักขอพักในเรือนนี้สักวันสองวันแล้วจักไป นางสนมกับธิดาพักอยู่ในเรือนกุมภโฆสกะ หญิงเจ้าของเรือนพูดว่าแม่ผู้คนในเรือนมีมากแม่ไม่อาจพักในเรือนนี้ได้เรือนของนายกุมภโฆสกะนั้นแน่ว่างเชิญแม่ไปขอพักในเรือนนั้นเถิดนางไปที่เรือนของกุมภโฆสกะนั้นแล้วกล่าวว่านายจ๋าฉันทั้งสองเป็นคนเดินทางจักขอพักอยู่ในเรือนนี้สักวันสองวันแม้ถูกเขาห้ามแล้วตั้งหลายครั้งก็พูดอ้อนวอนว่านายจ๋าฉันทั้งสองจักขอพักอยู่ชั่ววันนี้วันเดียวพอเช้าตรู่ก็จักไปดอกไม่ปรารถนาจะออกไปแล้วนางพักอยู่ในเรือนของกุมภโฆสกะนั้นนั่นแล วันรุ่งขึ้นในเวลาเขาจะไปป่าจึงพูดว่านายจ๋าขอนายจงมอบค่าอาหารสำหรับนายไว้แล้วจึงค่อยไปฉันจักจัดแจงหุงต้มไว้เพื่อนายเมื่อเขากล่าวว่าอย่าเลยฉันจักหุงต้มกินเองก็ได้จึงรบเร้าบ่อยๆเข้าจนสำเร็จทำทรัพย์ที่เขาให้ให้เป็นสักว่าอันตนได้รับไว้แล้วทีเดียวให้นำโภชนะและสิ่งต่างๆมีข้าวสารที่บริสุทธิ์เป็นต้นมาแต่ร้านตลาดหุงข้าวสุกให้ละมุนละไมดีและปรุงแกงกับ 2-3 อย่างซึ่งมีรสอร่อยโดยเยี่ยงอย่างหุงต้มในราชสกุลได้ให้แก่กุมภโฆสกะผู้มาจากป่าครั้นทราบว่าเขาบริโภคแล้วถึงความเป็นผู้มีจิตเบิกบานจึงพูดว่านายจ๋าฉันทั้งสองเป็นผู้เมื่อยล้าขอพักอยู่ในเรือนนี้แลสักวันสองวันเถอะเขารับรองว่าได้จ้ะกุมภโฆสกะเสียรู้นางชาววังทีนั้นนางก็ปรุงภัตอย่างอร็ดอร่อยทั้งเวลาเย็นทั้งวันรุ่งขึ้นแล้วได้ให้แก่เขาและครั้นทราบความที่เขาเป็นผู้มีจิตเบิกบานแล้วก็วิงวอนอีกว่านายจ๋าฉันทั้งสองจักอยู่ในเรือนนี้แลสัก 2-3 วันดังนี้แล้วอยู่ในเรือนนั้นเอาศัสตราอันคมตัดฐานเตียงของเขาภายใต้แม่แคร่ในที่นั้นๆเมื่อเขามาพอนั่งลงเท่านั้นเตียงก็ยอบลงเบื้องล่างเขากล่าวว่าทำไมเตียงนี้จึงขาดไปอย่างนี้นางสนมกล่าวว่านายจ๋าฉันไม่อาจห้ามพวกเด็กหนุ่มๆได้พวกเขามาประชุมกันเล่นที่นี้ละสิกุมภโฆสกะกล่าวว่าแม่เพราะอาศัยแกสองคนทุกนี้จึงเกิดแก่ฉันเพราะในการก่อนฉันจะไปในที่ไหนๆก็ปิดประตูแล้วจึงไป นางสนมกล่าวว่าจะทำอย่างไรได้ล่ะพ่อฉันไม่อาจห้ามได้นางตัดฐานเตียงโดยทำนองนี้แลสิ้น 2-3 วันแม้ถูกเขาตำหนิติเตียนว่ากล่าวอยู่ก็คงกล่าวแก้ตัวอย่างนั้นแล้วตัดเชือกที่เหลือเว้นเชือกเส้นเล็กๆไว้เส้นสองเส้นวันนั้นเมื่อเขาพอนั่งลงเท่านั้นฐานเตียงทั้งหมดตกลงไปที่พื้นดินศีรษะของเขาได้ฟุบลงรวมเข้ากับเขาทั้งสองเขาลุกขึ้นได้ก็พูดว่าฉันจะทำอะไรได้บัดนี้จักไปไหนได้ฉันเป็นผู้ถูกพวกแกทำไม่ให้เป็นเจ้าของแห่งเตียงเป็นที่นอนเสียแล้วนางสนมปลอบว่าจักทำอย่างไรได้เล่าพ่อฉันไม่อาจห้ามเด็กๆที่คุ้นเคยได้ช่างเถอะอย่าวุ่นวายไปเลยนายจักไปไหนในเวลานี้ดังนี้แล้วเรียกธิดามาบอกว่าแม่หนูเจ้าจงทำโอกาสสำหรับเป็นที่นอนแห่งพี่ชายของเจ้า กุมภโคสกะได้ลูกสาวของนางสนมเป็นภรรยาธิดานั้นนอนที่ข้างหนึ่งแล้วพูดว่า นายคะเชิญนายมานอนที่นี้แม้นางสนมก็กล่าวกับกุมภโคสกะนั้นว่าเชิญพ่อไปนอนกับน้องสาวเถิดพ่อเขานอนบนเตียงเดียวกับธิดานางสนมนั้นได้นำความเชยชิดกันในวันนั้นเองนางกุมาริการ้องไห้แล้วทีนั้นมารดาจึงถามเขาว่าเจ้าร้องไห้ทำไมเล่าแม่หนูธิดากล่าวว่ากรรมชื่อนี้เกิดแล้วแม่มารดาพูดว่าช่างเถอะแม่หนูเราอาจทำอะไรได้เจ้าได้สามีคนหนึ่งก็ดีกุมภโคสกะนี้ได้หญิงผู้บำเรอเท้าคนหนึ่งก็ดีหมายถึงภรรยาย่อมสมควรดังนี้แล้วได้ทำกุมภโคสกะนั้นให้เป็นบุตรเขยแล้วเขาทั้งสองอยู่ร่วมกันแล้ว กุมภโคสกะต้องจ่ายทรัพย์เพราะอุบายของนางสนมโดยการล่วงไป 2-3 วันนางสนมนั้นก็ส่งข่าวกราบทูลแด่พระราชาว่าข้าแต่สมมุติเทพขอฝ่าละอองธุลีพระบาทจงรับสั่งให้ทำการโฆษณาว่าขอทวยราชจงจัดทำมหรสพในย่านถนนแห่งคนรับจ้างอยู่ก็คนใดไม่จัดทำมหรสพในเรือนสินไหมชื่อประมาณเท่านี้ย่อมมีแก่คนนั้นพระราชารับสั่งให้ทำอย่างนั้นคราวนั้นแม่ยายพูดกับเขาว่าพ่อเอ๋ยเราจำต้องจัดทำมหรสพในถนนแห่งคนรับจ้างตามพระราชานัดหมายถึงการบังคับของพระราชาเราจะทำอย่างไร กุมภโคสกะกล่าวว่าแม่ฉันแม้ทำการรับจ้างอยู่ก็แทบจะไม่สามารถเป็นอยู่ได้จักจัดทำมหรสพอย่างไรได้เล่าแม่ยายกล่าวว่าพ่อเอ๋ยธรรมดาบุคคลผู้อยู่ครองเรือนทั้งหลายย่อมรับเอาแม้หนี้ไว้หมายถึงเป็นหนี้พระราชาพระเจ้าอยู่หัวทรงบังคับจะไม่ทำตามไม่ได้อันเราอาจพ้นจากหนี้ได้ด้วยอุบายอย่างใดอย่างหนึ่งไปเถิดพ่อจงนำกหาปณะหนึ่งหรือสองกหาปณะแต่ที่ไหนๆก็ได้นางสนมส่งทรัพย์ของกุมภโคสกะไปถวายพระราชาเขาตำหนิติเตียนพลางไปนำกหาปณะมาเพียงหนึ่งกหาปณะแต่ที่ฝังทรัพย์40 โกฏนางก็ส่งกหาปณะไปถวายแด่พระราชาแล้วจัดทำมหรสพด้วยกหาปณะของตนโดยการล่วงไป 2-3 วันก็ส่งข่าวไปถวายอย่างนั้นนั่นแลอีกพระราชาก็ทรงบังคับอีกว่าทวยราชจงจัดทำมหรสพเมื่อใครไม่ทำมีสินไหมประมาณเท่านี้กุมภโคสกะนั้นถูกแม่ยายกล่าวรบเร้าอยู่เหมือนครั้งก่อนนั่นแลจึงไปนำกหาปณะมาหนึ่งกหาปณะแม้อีกนางก็ส่งกหาปณะแม้เหล่านั้นไปถวายแด่พระราชาโดยการล่วงไป 2-3 วันก็ส่งข่าวไปถวายอีกว่าบัดนี้ขอฝ่าละอองธุลีพระบาทจงส่งบุรุษมารับสั่งให้เรียกกุมภโคสกะนี้ไปเฝ้าพระราชาทรงส่งบุรุษไปแล้ว กุมภโคสกะถูกฉุดตัวไปเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวพวกบุรุษไปยังถนนที่คนรับจ้างนั้นอยู่แล้วถามหาว่าคนไหนชื่อกุมภโคสกะเที่ยวตามหาพบเขาแล้วบอกว่ามาเถิดพ่อมหาจำเริญพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งให้พ่อไปเฝ้าเขากลัวแล้วพูดคำแก้ตัวเป็นต้นว่าพระเจ้าอยู่หัวไม่ทรงรู้จักตัวฉันแล้วไม่ปรารถนาจะไป ทีนั้นพวกบุรุษจึงจับเขาที่อวัยวะทั้งหลายมีมือเป็นต้นฉุดมาด้วยพละการหญิงนั้นเห็นบุรุษเหล่านั้นแล้วจึงทำทีขู่ตะคอกว่าเฮ้ยเจ้าพวกหัวดื้อพวกเจ้าไม่สมควรจับลูกเขยของข้าที่อวัยวะทั้งหลายมีมือเป็นต้นแล้วปลอบว่ามาเถิดพ่ออย่ากลัวเลยฉันเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวแล้วจักทูลให้ตัดมือของพวกที่จับอวัยวะมีมือเป็นต้นของเจ้าทีเดียวแล้วพาบุตรีไปก่อนถึงพระราชมณเฑียรแล้วเปลี่ยนเพศแต่งเครื่องประดับพร้อมสรรพได้ยืนเฝ้าอยู่ณส่วนข้างหนึ่งฝ่ายกุมภโคสกะถูกเขาฉุดคร่านำมาถวายจนได้ พระราชาทรงซักถามกุมภโคสกะ ขณะนั้นพระราชาตรัสกับเขาผู้ถวายบังคมแล้วยืนเฝ้าอยู่ว่าเจ้าหรือชื่อกุมภโคสกะ กุมภโคสกะกราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพพระเจ้าข้าพระราชาตรัสว่าเพราะเหตุไรเจ้าจึงปกปิดทรัพย์เป็นอันมากไว้ใช้สอยกุมภโคสกะกราบทูลว่าทรัพย์ของข้าพระองค์จักมีแต่ที่ไหนพระเจ้าข้าเพราะข้าพระองค์ทำการรับจ้างเลี้ยงชีวิตพระราชาตรัสว่าเจ้าอย่าทำอย่างนั้นเจ้าลวงข้าทำไม กุมภโคสกะกราบทูลว่าข้าพระองค์มิได้ลวงพระเจ้าข้าทรัพย์ของข้าพระองค์ไม่มีจริงทีนั้นพระราชาทรงแสดงกหาปณะเหล่านั้นแก่เขาแล้วตรัสว่ากหาปณะเหล่านี้ของใครกันกุมภโคสกะเผยจำนวนทรัพย์เขาจำกหาปณะได้คิดว่าตายจริงเราฉิบหายแล้วอย่างไรหนอกหาปณะเหล่านี้จึงตกมาถึงพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่หัวได้แลไปข้างโน้นข้างนี้ก็เห็นหญิงสองคนนั้นประดับประดายืนเฝ้าอยู่ริมพระทวารห้องจึงคิดว่ากรรมนี้สำคัญนักชรอยพระเจ้าอยู่หัวพึงแต่งหญิงเหล่านั้นไปล่อลวงแน่นอนขณะนั้นพระราชาตรัสกับเขาว่าพูดไปเถิดผู้เจริญทำไมเจ้าจึงทำอย่างนั้นกุมภโคสกะกราบทูลว่าเพราะที่พึ่งของข้าพระองค์ไม่มีพระเจ้าข้าพระราชาตรัสว่าคนเช่นเราไม่ควรเป็นที่พึ่งของเจ้าหรือ กุมภโคสกะกราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพถ้าสมมุติเทพทรงเป็นที่พึ่งของข้าพระองค์ก็เป็นการเหมาะดีพระราชาตรัสว่าเป็นได้สิผู้เจริญทรัพย์ของเจ้ามีเท่าไรล่ะ กุมภโคสกะกราบทูลว่ามี40 โกฏพระเจ้าข้าพระราชาตรัสว่าได้อะไรขนจึงจะควรกุมภโคสกะกราบทูลว่าเกวียนหลายๆเล่มพระเจ้าข้ากุมภโคสกะได้รับตำแหน่งเศรษฐี พระราชารับสั่งให้จัดเกวียนหลายร้อยเล่มส่งไปให้ขนทรัพย์นั้นมาให้ทำเป็นกองไว้ที่หน้าพระลานหลวงแล้วรับสั่งให้ชาวกรุงราชคฤห์มาประชุมกันแล้วตรัสถามว่าในพระนครนี้ใครมีทรัพย์ประมาณเท่านี้บ้างเมื่อทวยราชกราบทูลว่าไม่มีพระเจ้าข้าตรัสถามว่าก็เราทำอะไรแก่เขาจึงควรเมื่อพวกนั้นกราบทูลว่า ทรงทำความยกย่องแก่เขาสมควรพระเจ้าข้าจึงทรงตั้งกุมภโฆสกะนั้นในตำแหน่งเศรษฐีด้วยสักการะเป็นอันมากพระราชทานบุตรีของหญิงนั้นแก่เขาแล้วเสด็จไปสู่สำนักพระศาสดาพร้อมกับเขาถวายบังคมแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์จงทอดพระเนตรบุรุษนี้ผู้ชื่อว่ามีปัญญาเห็นปานนี้ไม่มีเขาแม้มีสมบัติถึง40 โกฏก็ไม่ทำอาการเย่อหยิ่งหรืออาการสักว่าความทะนงตัวทำเป็นเหมือนคนกำพร้านุ่งผ้าเก่าๆทำการรับจ้างที่ถนนอันเป็นที่อยู่ของคนรับจ้างเลี้ยงชีพอยู่หม่อมฉันรู้ได้ด้วยอุบายชื่อนี้ก็แลครั้นรู้แล้วสั่งให้เรียกมาไล่เลียงให้รับว่ามีทรัพย์แล้วให้ขนทรัพย์นั้นมาตั้งไว้ในตำแหน่งเศรษฐีใช่แต่เท่านั้นหม่อมฉันยังให้บุตรีแก่เขาด้วยข้าแต่พระองค์ผู้เจริญคนมีปัญญาเห็นปานนี้หม่อมฉันไม่เคยเห็น คุณธรรมเป็นเหตุเจริญแห่งยศพระศาสดาทรงสดับเรื่องนั้นแล้วตรัสว่ามหาบพิตรชีวิตของบุคคลผู้เป็นอยู่อย่างนั้นชื่อว่าเป็นอยู่ประกอบด้วยธรรมก็กรรมมีกรรมของโจรเป็นต้นย่อมเบียดเบียนบีบคั้นผู้ทำในโลกนี้ทั้งในโลกหน้าชื่อว่าความสุขอันมีกรรมนั้นเป็นเหตุก็ไม่มีก็บุรุษทำการรับจ้างก็ดีทำนาก็ดีเลี้ยงชีวิตในการเสื่อมทรัพย์นั่นแลชื่อว่าชีวิตประกอบด้วยธรรมะอันความเป็นใหญ่ย่อมเจริญขึ้นอย่างเดียวแก่คนผู้ถึงพร้อมด้วยความเพียรบริบูรณ์ด้วยสติมีการงานบริสุทธิ์ทางทวารทั้งหลายมีกายและวาจาเป็นต้นมีปกติใคร่ครวญด้วยปัญญาแล้วจึงทำผู้สำรวมไตรทวารมีกายทวารเป็นต้นเลี้ยงชีวิตโดยธรรมะตั้งอยู่ในอันไม่เหินห่างสติเห็นปานนั้นดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่าอุฏฐานวโตสตีมโต สุจิกัมมัสสะนิสัมมการิโน สัญญตัสสะจะธัมมชีวิโน อัปปมัตตัสสะยะโสภิวัฏติยศย่อมเจริญโดยยิ่งแก่คนผู้มีความขยันมีสติมีการงานสะอาดมีปกติใคร่ครวญแล้วจึงทำสำรวมแล้วเลี้ยงชีพโดยธรรมและไม่ประมาทแก้อัฏฐะบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอุฏฐานวโตคือผู้มีความเพียรเป็นเหตุลุกขึ้นบทว่าสติมโตคือสมบูรณ์ด้วยสติบทว่าสุจิกัมมัสสะคือประกอบด้วยการงานทั้งหลายมีการงานทางกายเป็นต้นอันหาโทษมิได้คือหาความผิดมิได้ บทว่านิสัมมการิโนได้แก่ใคร่ครวญคือไตร่ตรองอย่างนี้ว่าถ้าผลอย่างนี้จักมีเราจักทำอย่างนี้หรือว่าเมื่อการงานนี้อันเราทำแล้วอย่างนี้ผลชื่อนี้จักมีดังนี้แล้วทำการงานทั้งปวงเหมือนแพทย์ตรวจดูต้นเหตุของโรคแล้วจึงแก้โรคฉะนั้นบทว่าสัญญตัสสะได้แก่สำรวมแล้วคือไม่มีช่องด้วยทวารทั้งหลายมีกายเป็นต้นบทว่าธรรมชีวิโนคือผู้เป็นคฤหัสถ์เว้นความโกงต่างๆมีโกงด้วยตาชั่งเป็นต้นเลี้ยงชีวิตด้วยการงานอันชอบทั้งหลายมีทำนาและเลี้ยงโคเป็นต้นเป็นบรรพชิตเว้นอเนสนากรรมทั้งหลายหมายถึงกรรมคือการแสวงหาปัจจัยอันไม่ควรมีเวชกรรมหมายถึงกรรมของหมอหรือกรรมคือความเป็นหมอและทูตกรรมหมายถึงกรรมของคนรับใช้หรือกรรมคือความเป็นผู้รับใช้เป็นต้นเลี้ยงชีวิตด้วยภิกษาจารโดยธรรมคือโดยชอบหมายถึงการเที่ยวเพื่อภิกษาบทว่าอัปปมัตตัสสะคือมีสติไม่ห่างเหินบทว่ายโสภิวัฒติความว่ายศที่ได้แก่ความเป็นใหญ่ความมีโภคสมบัติและความนับถือและที่ได้แก่ความมีเกียรติและการกล่าวสรรเสริญย่อมเจริญในการจบพระคาถากุมภโฆสกะดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลชนทั้งหลายแม้เหล่าอื่นเป็นอันมากก็บรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นแล้วเทศนาสำเร็จประโยชน์แก่มหาชนอย่างนี้แล เรื่องกุมภโฆสกะจบ